สวัสดีครับ นี่คือ insight News ดู๋สัญญาลั่นไม่ชอบมีเรื่องกับใคร แต่อย่ามาหาเรื่องกับโรงเรียนผมเลย ดู๋สัญญาโพสต์เฟซบุ๊กกรณีสสก้าวไกลรณรงค์ให้ยกเลิกบังคับกิจกรรมแปลอักษรฟุตบอลจตุรมิตร บอกไม่ชอบมีเรื่องกับใคร แต่อย่ามายุ่งกับโรงเรียนตนเลย เชื่อนักเรียนสวนกุหลาบจะรักษาความถูกต้อง ไม่ตกเป็นเครื่องมือของคนที่มีผลประโยชน์แอบแฝง จากกรณีที่นางสาวทิศนาชุนหวัน สสกรุงเทพพรรคก้าวไกล ออกมาต่อต้านกิจกรรมการแปลอักษรในการแข่งขันฟุตบอลจตุรมิตร โดยอ้างว่าเป็นการบังคับและริดรอนสิทธิ์เด็กๆนั้น โดยเรื่องดังกล่าวทำให้บรรดาศิษย์ปัจจุบันและศิษย์เก่าของทั้ง 4 สถาบัน ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย โรงเรียนอัสสัมชัญ และโรงเรียนเทพศิรินทร์ต่างออกมาแสดงความเห็นกันอย่างมากมาย ล่าสุดก็เป็นนักแสดงพิธีกรคนดัง ดู๋สัญญาคุณากร หนึ่งในศิษย์เก่าโรงเรียนสวนกุหลาบที่นานๆจะมีการเคลื่อนไหวผ่านสังคมออนไลน์ ก็ได้มีการโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กสัญญาคุณากร ไม่เห็นด้วยกับเรื่องดังกล่าว พอมองว่าการที่บางคนออกมาต่อต้านเรื่องนี้ เพราะหวังผลประโยชน์แอบแฝง ซึ่งตนและบรรดานักเรียนสวนกุหลาบจะไม่ยอมอย่างแน่นอนสำหรับข้อความที่นักแสดงพิธีกรคนดังโพสต์นั้นระบุว่า ผมเป็นคนที่ไม่ชอบมีเรื่องกับใคร แต่ทำไมผมมีความรู้สึกว่า ประโยคที่ได้ยินจากเรื่องนี้ มันตรงกับที่รู้สึกว่า คุณอย่ามาหาเรื่องกับโรงเรียนของผมเลย คุณไม่เคยรับรู้ถึงเกียรติภูมิของโรงเรียน ความอดทน ความเสียสละ การภาคภูมิใจที่เป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียน ที่จะสร้างเยาวชนที่มีเกียรติ มีรากเหง้า มีกำลังสติปัญญา และมีความเป็นมนุษย์ ทั้งหมดต้องถูกหล่อหลอมโดยหลายช่องทางหลายกิจกรรม มีทั้งยากและง่าย ทั้งเหน็ดเหนื่อยและลำบาก โปรดรับรู้ว่านักเรียนสวนกุหลาบจะรักษาความถูกต้องจากการแอบแฝงผลใดๆ และจะรักษาเกียรติของโรงเรียนเสมอไป #ผมคือนักเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ